เอาฝันว่าไปเผาไปเห็นโลงมีแต่โลงมีโลงเรียงกันสองแถว สามตัวท้าย
ฮะ
ถือ703
โอ้ถือเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว
เออ
โอ้ตัว อืม
มันบ่คิดว่ามันสิออกลางนี่
เออ อืม ซื้อลอตเตอรี่
บาง ฝันที่บ้านเก่าบ้านเก่าเนาะ
เออ
วันนี้ก็เห็นบ้านเก่าอีก
เอา ว่ามันเลขตัวเก่าสิมาอีกแล้วบ่
จักแล้วเห็นเลขเลขที่ตัวเดียว
อืม อ้าว ได้สี่ตัวเดียว สิแม่นมาอีกแล้วบ่ตัวเก่าก็ได้
เลขอันนี้บ่ออก46ตัวเก่าบ่
เออ
สี่อ้วน ที่บ่ออก56ตัวเก่าบ่
เออเอาสี่ตัวว่างหามันออกสี่ มันออก 646เด้เมื่อกี้นี่
46มันก็สิบ่ออก ฮะ
มันออก46เด้งวดที่ผ่านมา
เออมันสิบ่ออก56บ่สนุก
อืม
แต่ว่าเลขเฮ็ดเลขมามัน4มันมีไปเบิ่งเลขประจำมันมีแต่44นะ
เออ
บ้านนี้ มาฝันวางสีบ้านนี้ฝันว่าไป ที่ถามพ่อไว้เลขตัวนี้มันเคยออกแล้วเทื่อหนึ่ง
เออ
แล้วผมเคยออกคลิปแล้ว
เออ
สิแม่นวัง ต้นพรรษาล่ะ
อืมวังก่อนเข้าพรรษาอันติวังเข้าพรรษาน่ะ
เออจักสิช่วงไหน มันออก77มันออกกัน563มาแล้วจักมันสิออกตัวใด
อืม
คืออาจสิก่อน563ก็ได้
เออ
ฝันว่าเห็นโลงศพฮะ
ฝันจังไดพ่อเซียน ฝันจังได
เอาฝันว่าไปเผาไปเห็นโลงมีแต่โลงมีโลงเรียงกันสองแถว
อ๋อ
โลงศพนี่
เออ
ขึ้นไปเทิงเฮียนโลงศพ เรียงกันสองแถวแต่ว่ามีแต่ผู้หญิง
อืมผู้ตายมีแต่ผู้หญิง
ไปกับศพผู้หญิง โลงกับผู้หญิง
อ๋อ เออ
มีแต่ผู้หญิงไปเผาผีกันไปเบิ่งไปเอา
โอ้
ศพเบิ่งศพกัน
อืม
โลงศพนี่ ตั้งไว้ข้างละเสียน
เออ
สองแถว สันนี่
โอ้โลงศพมันเฮี้ยงกันอยู่สองแถว
เออมันสองแถว
อืมอืมมันมีสี่โลงติ
แถวละสี่โลง
โอ้แถวละสี่โลงพุ่นน่ะ
เออ สองแถวแถวละสี่โลง มันเคยออกแล้วเลขตัวนี้ฝันแบบนี้
อ๋อ มันก็สิบ่84เห็นบ่
แม่นบ่
เดี๋ยวสี่แถวละสี่โลงเนาะสองแถวก็เป็นแปดเนาะ
มันเป็นบ่แม่น PTC บ่
เอาสี่สี่มันก็มีสองโลงคนตัว
44มันอันนั้นเด้
ฮะ
ข้างละ4เด้
เออ
ข้างละ4
เออข้างละสี่ก็บ่เป็นแปด
มันมีสองแถวข้างละ4โลง
เออ
มันก็สิออก044ตัว
เออเฮี้ยงกันอยู่ว่าติ
เออมันเลี่ยงเคียงกันเลย
อืม
มีผู้หญิงกันขอดผ้าไว้ขอดค้นจ่ายไว้
เออ
เป็นม้นๆ
อืมโอ้
ออกได้ก็ออกศูนย์
อยู่เทิงเฮือนบ่หรืออยู่อั่นตารางอยู่ไส
มันอยู่ถึงเฮียน
โอ้อยู่เทิงเฮือนก็สิเป็นเลขบน
เฮียนสมัยเก่านะเฮียนสมัยเขาเฮียนสมัยเขาเฮียนเหย้าเขา
เออ
เฮียนทรงเหย้าสมัยตะกี้สิมีสังนอกซ่านเขาตั้งไว้นอกซ่านสี่ลง
เออ อ๋อตั้งโซ่ไว้เลยว่าเถาะ
เลขที่บอกเก่าบ่ซั่นนี่
เออ
ไปก็ไปบ้านเก่าแหม
เออ
บ้านเก่ามันก็ยังก็สิมีแต่สี่ตัวยัง
เออยัง
เลขกับมีอย่างเดียวกับเลขมันก็สิออกวันหนึ่งมันออกหยังเลขหน้า
บ่แม่น074บ่
704บ่
และเซียน
470
074
07 074
อืม
646 นี่แหละมันตัวนี้แหละมันสิมาออก
เออ โอ้
มันสิมาออกมันสิสลับกันเด้งวันนี้เลขหน้า
เออ เออพ่อเซียนว่ามันสิเป็นตัวไหนพ่อเซียน
เอ้า
สามตัวเอาสามตัวก่อน
สามตัว
อืม
044แล้ว
044
เออเลขเจ็ดตัวก็คือ740แล้ว044แล้ว
044อืมแค่เป็นสองตัวได้บัดนี้
ฝันแบบนี้มันเคยออกแค่หนึ่งแล้วที่ผมตี40
เออ
มันออก044
โอ้
วันนั้นฝันว่ามันออกอีหยังเลขล่างมันออก02อีหยังนี่ล่ะ
เซียน
ฮะ
สองตัวเด้
เอาเลขสิบ่ออกตัวเก่ามันสิบ่ออกตัวเก่าว่าเลข
ตัวใดล่ะตัวเก่า
80
ฮะ
เลขล่างสิบ่ออก80บ่
โอ้ล่างนี่เป็น80
เออบ่รู้ละบ่รู้ละเลขสองตัวบ่รู้ละตัวไหนสิออกล่างออกบน
อืม
ถ้า44ออกล่างนี่ก็คือ ตัว80นี่ก็ ออกบน
โอ้คัน44มาออกล่างขึ้น04มาออกล่างนี่80ต้องขึ้นบนทันที
เออ
อืม
มันมีอยู่สองคู่
เออ
วังหนึ่งอันคือ ก็ซื้อ703ซื้อไว้10ใบ
โอ้ ได้เข่งๆแม่ตัวนี้
ได้มา
โทษโทษโทษ
30,000 กว่า
โอ้
39,000
อืม
นั่นล่ะ ก็ไม่ซื้อไว้ซื้อเนี่ยไปซื้อไว้
ครับ
มันออกเกียรมันออกให้ไป303มันเลยบ่ เลขมันไม่เคยออกนะเลข303มันเลยซื้อ703ไป
เออ อืม
ซื้อมาพอดีมาออกมันออก703 เลขตัวท้ายของมัน
สาม สามตัวนี่สามตัวนี่044
044
เออส่วนสองตัวนี่ล่างนี่80เอา ขึ้นบนลงล่างนํแต่ว่าสองตัวก็ตัดเอาอยู่หั่นล่ะคือมี04ก็มี44เท่านั้นเนาะ บ่มีหลาย
044กับ80
เออ เออคันตัดออกจากหนึ่งก็44ก็เป็น42ได้เนาะพ่อเซียน
เลขเจ็ดตัวนี่มันสิมา740นะ
โอ้
แล้วก็มา044นะ
โอ้
เลขหกตัวเนี่ยเลขหมด
หกตัวนี่
เลขรางวัลที่หนึ่ง
740 044
07 704นะ
เออ 04
แล้วก็ 044
044อืม
เลขล่างมันสิว่าออก80ว่าซั่นเด้
อ๋อครับอืมครับผม
เลขล่าง
เอา เลขหกตัวนี้พ่อเซียนว่ามันสิ ย่างตัวเก่าอยู่เด้อครับ FC ครับผมอืม มันสิเปลี่ยนเอา 44 มาใส่ว่าซั่นครับ
ยานมันยังตัวเก่าหมดไหม ไปบางแรงไปตะบ้านเก่าไหม
อืม
เฮียนกับเฮียนหลังเก่าๆสมัยเก่าๆหมดไหม
ครับ
ว่าสิออกไปตลาดเดี๋ยวนี้มื้อนี่พอดีพอไหวพอมา
ครับผม สามตัว044ตัดสองตัวก็มี04มี44มี42ครับ FC ครับผมส่วนล่าง80เม็ดเดียวหกตัวนะครับเนาะ740 044ครับ FC ครับผม หรือจะเอา0 074ก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ FC ครับผม740 044ครับ สำหรับแนวทางของพ่อเซียนงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ FC ครับผมอาโศกมาลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ